วันนี้เรามาทำการผ่าตัดนะครับเป็นผู้ชายนะครับแข็งแรงอายุ 40 ปี แต่ว่ามีอาการเจ็บสะโพกข้างขวามาเนี่ยแล้วก็ขาสั้นลงมาสัก 2-3 ปี วันนี้ก็คนไข้มีอาการกระดูกหัวสะโพกเนี่ยก็คือมีการขาดเลือด แล้วก็เสียหายไป แล้วก็มีข้อสะโพกข้างขวาเสื่อมอย่างรุนแรงนะครับ
อันนี้เป็นรูปการวางแผนก่อนผ่าตัดนะครับ เมื่อเราเห็นเมื่อสักครู่นี้คนไข้ขาสั้นอยู่ประมาณเซนหนึ่งนะฮะ เราก็จะวางแผนจนการแก้ขาสั้นยาวเนี่ยกลับมาใกล้เคียงกันที่สุด การวางแผนตอนนี้เราเหลือให้วางตำแหน่งข้อให้เหมาะสมกับความตึงของกล้ามเนื้อมากที่สุด
ที่ kdms นะครับเลือกใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมทั้งข้อเข่าและข้อสะโพกนะครับหนึ่งก็คือเราสามารถวางแผนได้ล่วงหน้านะแล้วก็เป็นการวางแผนรายบุคคล คนไข้ต้องมีการทำภาพ CT สแกนของกระดูกคนไข้ก่อนนะครับสองให้แพทย์ทำการผ่าตัดอย่างแม่นยำไม่ให้ผิดพลาดไปมากกว่า 1 องศา หรือว่า 1 มิลลิเมตรเลย ข้อที่ 3 คือเทคโนโลยีเนี่ยก็จะช่วยป้องกันความผิดพลาด การบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อเส้นเลือดเส้นประสาทเทคโนโลยีนี้ก็จะส่งผลดีต่อที่คนไข้จะรับผลสำเร็จในการผ่าตัดนะครับ การฟื้นตัวนะครับ การบาดเจ็บน้อยนะครับ แล้วก็ความแม่นยำที่เราได้วางแผนเอาไว้นะครับ
ใส่ตัวจริงนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกหรือเรียกว่าโพลีเอทิลีนที่ช่วยให้มีการขยับในข้อสะโพกครับ อันนี้หัวข้อสะโพกเทียมที่ทำจากเซรามิกนะครับ ก็เพิ่มความทนทานแข็งแรงให้อายุการใช้งานของข้อเทียมครับ